มื้อนี้พามาเลาะหากินครับ พามาเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้เกาหลีก็แปลกๆ บ่มีกอครับ บ่ขึ้นนำกอคือหน่อไม้ทางบ้านเฮาเด้ พู้นน่ะ เบิ่งหน่อนี่ หน่อใหญ่งามเป็นตาสิอ่อนขนาด พู้นน่ะ กำลังแทงขึ้นครับ ตุปูติปิอยู่ ขึ้นแปลกขนาดเลย ขึ้นไปทั่ว ฮากไปฮอดไสขึ้นไปทั่วทีปทั่วแดน บ่ขึ้นฮอดนำกอ พู้น ซุมหนึ่ง พอได้อยากได้กิน อันนี้ของกินเด้นะครับนี่ อันนี้ต้นผักหนาม นี่ก็กินได้ แต่ว่าแก่แล้วตอนนี้ กินบ่ได้แล้ว พู้น เต็ม แม่นหมดเด้อพู้น แนวกิน ต้นผักหนาม เอาไปลวก นี่ แก่แล้วนี่ พามาหาอยู่หากิน